มีใครเคยกั้นตดบ้างไหมคะ ตดเหม็น ตดบ่อย อันตรายไหม แล้วถ้าไม่ตดเลยล่ะ จะดีเหรอ เดี๋ยวพี่ฝนฝนจะเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ฝนฝนมาแล้ว มีใครที่ชอบตดบ้างไหมคะ ตดบ่อยมากๆ ตดเก่งเหลือเกิน เรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ แล้วตดเกิดจากอะไรล่ะ ตดเกิดจากการที่เราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคี้ยวหมากฝรั่ง หรือว่ากินอาหารจำพวกน้ำอัดลมถั่วกะหล่ำปีบรอกโคลี ดอกกะหล่ำหัวหอม แอลกอฮอล์ นม ไข่ ชีส อาหารไขมันสูง กินเนื้อสัตว์มากๆ พวกนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยตดบ่อยนะคะ แล้วก็คนที่ร่างกายไม่มีเอนไซม์ย่อยโปรตีน ร่างกายก็จะย่อยไม่ได้ ทำให้แบคทีเรียเข้าไปหมักหมม และก็ก่อให้เกิดก๊าซในลำไส้ พวกนี้ก็จะทำให้ตดบ่อยเหมือนกันค่ะ และอากาศที่เข้าไปทางจมูกทางปากเนี่ย พอเข้าไปผ่านลำไส้ก็จะทำให้เกิดแก๊ส อันนี้ก็ทำให้ตดบ่อยเหมือนกันค่ะ นอนไม่หลับวิตกกังวลเครียด อันนี้ก็จะทำให้ตดออกมาเหมือนกันค่ะ แล้วรู้ไหมคะ ตด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีกลิ่นนะ ตดเนี่ยประกอบไปด้วยก๊าซไนโตรเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจน ออกซิเจน และมีเทนค่ะ ส่วนที่ตดเหม็นๆเนี่ยมีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกิดจากก๊าซกำมะถัน ก๊าซกำมะถันเนี่ยก็เกิดจากการหมักหมมในลำไส้ของเราเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เราเนี่ยตดเหม็นมากๆ แล้วตดบ่อยแค่ไหนถึงเรียกว่าอันตรายล่ะ โดยปกติคนเราเนี่ยจะตดที่วันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้งค่ะ แต่ถ้ามากกว่านี้ แล้วตอนนั้นเรามีอาการมวนท้องปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนไม่สบาย อันนี้ตดก็จะบอกโรคได้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ได้ถ่ายหลายวันเนี่ยก็จะเกิดการหมักหมมของอุจจาระ ทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะ และก็ทำให้เราตดบ่อยค่ะ พี่ฝนฝนเนี่ยเป็นคนที่ท้องผูกหนักมากนะคะ บางที สามสี่ วันยังไม่ถ่ายเลย แล้วเราก็ตดมีกลิ่นเรารู้เลยค่ะ เราเนี่ยต้องรีบไปหายาระบายมาทาน หรือไม่ก็ทานพวกผักผลไม้ที่จะทำให้เราถ่ายออกมานะคะ ไม่อย่างนั้นเราจะรู้สึกท้องอืดอะรู้สึกแน่นท้องมากเลย แต่พอเราได้ตดหรือว่าได้ระบายออกมามันก็จะรู้สึกดีนะคะ และก็โรคลำไส้แปรปรวน โรคนี้นะคะก็จะตดบ่อยแล้วก็เลอบ่อยค่ะ เนื่องจากลำไส้ไม่ย่อย มีอาการปวดท้องเกร็ง แล้วก็ท้องอืดบ่อยๆค่ะ โรคกระเพาะก็ทำให้เราตดบ่อยเหมือนกันนะคะ โรคกระเพาะเนี่ยไม่ได้เกิดจากการทานอาหารไม่ตรงเวลานะ แต่เกิดจากการติดเชื้อในกระเพาะอาหารค่ะ แล้วถ้าใครที่กินข้าวเสร็จใหม่ๆแล้วตดเลยเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ เพราะว่านิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยร่างกายจะย่อยไขมันไม่ค่อยดี โรคตับอ่อนอักเสบก็คล้ายๆโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ ร่างกายก็ย่อยไขมันไม่ค่อยดีเหมือนกัน แล้วถ้าท้องผูกเรื้อรัง หรือว่าท้องเสียเรื้อรังเนี่ย น้ำหนักลดผิดปกติ อันนี้ก็ต้องหาคุณหมอตรวจนะคะ เพราะเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เลยนะ มีใครเคยกั้นตดบ้างไหมคะ พี่ฝนฝนเลยค่ะ พี่ฝนฝนเคยกั้นตดนะคะ การกั้นตดนั้นไม่ดีเลยนะคะ เราไม่ควรที่จะกั้นตดค่ะ เพราะว่าตดเนี่ยก็คือแก๊สในร่างกายเรา เราก็ควรที่จะปล่อยออกมา ถ้าเรากั้นเอาไว้เนี่ยแก๊สก็จะตีกลับค่ะ เข้าไปในเลือดเข้าไปในตับ เหมือนเราเนี่ยเอาของเสียเข้าไปในเลือดเข้าไปในตับเลยค่ะ แต่ไม่ตดเลยก็ไม่ดีค่ะ ถ้ามีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงและไม่ถ่ายหลายวันเนี่ยตดก็ไม่ออก อาจเป็นเพราะว่าลำไส้อุดตันนะคะ ดังนั้นรีบพบคุณหมอให้เร็วที่สุดเลย สมัยก่อนตอนพี่ฝนฝนเนี่ยท้องน้องอลันนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยตดบ่อยมากค่ะ ตดบ่อยแบบตดบ่อยเกินอะ่ะ แล้วคือตดเสียงดังไง แต่ว่าตดไม่มีกลิ่นนะ แล้วเราก็อาย เราก็แบบกั้นตดนะคะ กั้นตดเอาไว้ ฮึบเอาไว้เลย แล้วพอเรากั้นตดเนี่ยปวดท้องค่ะ ปวดท้องมากเลยนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็ต้องไปพบคุณหมอเลยค่ะ หมอก็บอกโอ้ตดตดไปเถอะ ตดมันเป็นเรื่องธรรมชาติไปกั้นไว้ทำไม พี่ฝนฝนก็เลยแบบตดรัวๆเลยนะคะ แต่ก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยท้องกี่เดือนนะ ที่ตดไม่หยุดเลยอะแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือหายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ สรุปเลยนะคะ คนเราเนี่ยจะตดที่วันละ สิบถึงยี่สิบ ครั้งค่ะ เรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าตดมากกว่านี้ อันนี้อาจจะต้องไปพบคุณหมอนะคะ ว่าผิดปกติอะไรหรือเปล่า ส่วนใครที่ตดเหม็นตดมีกลิ่น ตดไส้เน่า ก็รู้เอาไว้เลยนะคะ ว่าข้างในร่างกายของเราเนี่ยมีอะไรผิดปกติแน่ๆ อาจจะท้องอืดหรือว่าไม่ถ่ายท้องเลย เราก็ควรที่จะไปหายาระบายมาทาน หรือว่าทานผักผลไม้เข้าไปเยอะๆนะคะ แต่ถ้าตดมากไปก็ต้องดูอาหารที่เราทานค่ะ ว่าเราเนี่ยทานน้ำอัดลมมากไปหรือเปล่า ทานถั่วหรือว่าทานอาหารที่พี่ฝนฝนน่ะบอกไปข้างต้นมากไปหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องลดจำนวนลงค่ะ เพื่อไม่ให้ตดบ่อยจนเกินไป แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียด เคี้ยวช้าๆนะคะ ให้อากาศเข้าปากเข้าจมูกน้อยๆค่ะ ไหนใครที่ชอบตดบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนค่ะ วันนี้พี่ฝนฝนก็ขอไปตดก่อนนะคะอ๋อพี่ฝนฝนก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อยากกินขนมแต่กลัวอ้วนทำไงดี ขนมคลีนคลีนถูกใจสาย healthy happy ดีต่อสุขภาพ กำลังควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักช่วยได้มากๆ พกติดกระเป๋าเวลาเร่งรีบ มีติดตู้เย็นติดบ้าน ลูกเดียวรู้เรื่อง เค้กกล้วยหอมโอ๊ตเวย์ ไม่ใส่แป้งขาว ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่วัตถุดิบกันเสีย ใส่ข้าวโอ๊ต หญ้าหวาน น้ำผึ้ง นม เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อบสดใหม่ทุกออเดอร์ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ไฟเบอร์โปรตีนครบ กินได้สบายใจไม่ต้องรู้สึกผิด อิ่มจุกๆไปเลยค่ะ กลิ่นหอมละมุนนุ่มลิ้น แน่นล้นถ้วยเต็มรสกล้วยหน้าแน่นๆเลยค่ะ ก็ขอให้อร่อยกับการกินเค้กกล้วยหอมโอ๊ตเวย์นะคะ